สวัสดีจ้า แม่รัตน์พามาเดินบนเขาโต๊ะแซะนะคะเช้านี้ โอ้ นกพิราบเต็มเลย ส่วนด้านโน้นก็คือจะเป็นที่แบบเช้าๆ จะมาใส่บาตรกัน เขาจะยืนกันเป็นแถวตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีพระท่านเดินลงมา เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนกัน เนี่ยต้นไม้เยอะๆ ลิงก็เยอะ แต่เยอะจริงๆ อยู่ข้างบนโน้น ด้านนี้ก็เป็นป่า ป่าสองข้างเลย แต่ถ้าเป็นด้านนี้ต้นไม้จะเยอะกว่า จัดหน้าม้า จัดผมหน้าม้า พาเพื่อนเดินขึ้นไป พอได้เดินอยู่ เพราะมันจะเป็นเนิน มันจะค่อยๆ สูงขึ้น สูงขึ้นแบบนี้ ด้านข้างเป็นป่านี่ ตอนเช้าก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกาย ช่วงบ่ายๆ ก็มี ช่วงบ่าย บ่าย 3 บ่าย 4 ก็มีบ้าง แต่เยอะก็อีกทีก็คือช่วงเย็น เดินหอบกินเหมือนกันนะตรงเนี้ย เคยเดินขึ้นไปถึงข้างบนนู่น ลิงเยอะเยอะ ถ้าเดินขึ้นไปคนเดียวก็จะเสียวหน่อย เพราะลิงเยอะมาก หลายร้อยตัวเลย อุ้ย หมา นี่ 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 กลัว กลัว กลัวหมา หมามันตาม ไม่ต้องตาม ไม่ต้องตาม กลัวอยู่ <laughs> หมามันตาม ดู ไม่ต้องตาม อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องตามมา <laughs> กลัวหมา หมาเยอะ เดี๋ยววันหลังค่อยเดินขึ้นไปถึงข้างบน วันนี้กลับก่อนแล้วกัน เพราะว่าต้องไปธุระที่อื่นต่อ เดี๋ยววันหลังค่อยขึ้นไปดูลิง พาเพื่อนๆ ไปดูลิงข้างบน วิวก็สวยๆ วันนี้ขึ้นมานิดเดียว นี่จะเป็นต้น อุ้ย เป็นต้นดอกไม้สายหยุดอะ นี่ เป็นทั้งแถวเลยนู่น ดอกก็จะหอม ดอกหนาๆ สีเหลืองนวล นี่เนี่ย เดี๋ยวจะพาดูดอกเขา แต่ว่าดอกเขายังไม่นั่นนะ นี่เนี่ยแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ ไม่รู้เพื่อนๆ เห็นไหม ดอกสายหยุดเหรอ หรือว่าอะไร เนี่ยแบบนี้ ทั้งนั้นเลย เนี่ย ทั้งนั้นเลย เขายังไม่แก่ เขายังไม่หอม เดิน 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 เดินออกกำลังขา ออกกำลังขา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ สวัสดีจ้า